คำจำกัดความของเขาก็คือตลกเสียงหล่อ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลข7ครับ คุณเชาเชาคุณเบียร์เห็นหน้าปรัชนีหมายเลข7ครั้งแรกคุณคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
คิดว่าประมาณนั้นนะ
คิดประมาณ50
พี่เขาฉีเสียงหล่อไง
50 ปีคือคำตอบแรกของคุณครับ อ่ะสายสืบครับ
เราไม่เจอนานเลยเนาะ
เอาความรู้สึกนี้ก่อนความรู้สึกนี้คิดว่าประมาณ57ครับ
หมอฤทธิ์บอก57
ใช่ครับ
ผมว่า53
เอกกี้บอก53แอร์
ยืนเท้าใส่เอวแล้ววะ
54ค่ะ
54เอาล่ะคุณเหลือตัวช่วย close up จะใช้ไหมครับ
ใช้ครับ
ใช้ตัวช่วย close up นะครับปรัชนียืนนิ่งๆเดี๋ยวเวทีจะขยับมาใกล้ๆครับ
เอาละ
เอาละกลับเข้าประจำที่ได้เลยครับคุณเชาเชา ใช้ตัวช่วย close up แล้วคุณมีเวลา15วินาทีในการตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่50ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
พี่ว่าน่าจะเกิน50
ก็ 52
น่าจะ 52
ได้เอาที่พี่อยากได้เปลี่ยนคำตอบนะ
โอเค
กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจาก50ปีเป็น
52ปีครับ
52ปี
ครับ
เอาละทำไมถึงปรับขึ้นล่ะครับ
มีรอยตีนกาเพิ่มขึ้นมาผมนับเส้นละประมาณ10ปี เขามา1 2 3 4แล้วมันมีเส้นที่5มาแล้วมีตรงติ่งไม้ข้างแงะแงะอีก2ปีผมดูข้างตาของอาชีครับอาชีเสียงหล่อผมดูเขาตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าอายุน่าจะประมาณรุ่นคุณอาผมอ่ะอยู่ประมาณ50ขึ้นไปอ่ะน่าจะ52ปี
ตอบมา52ปี ตอบถูกเป๊ะๆโบนัส 5,000 บาทแต่ถ้าตอบผิดหักปีละ 10,000 บาทครับ ปรัชนีหมายเลข7ครับคุณอายุ52ปีใช่หรือไม่ครับ
52อาชีใช่52 52 52 52
ไม่ใช่
ไม่ใช่
54แน่เลย
สวัสดีครับ
เอกกี้ถูก
อายุเท่าไหร่นะ
53ครับ
53 ปี โอ้โหคุณเอกกี้นี่เป๊ะเลยเอ้วันนี้คุณเป๊ะหลายข้อเหมือนกันนะ โอ้โหเอาล่ะอาชีครับอยากทราบชื่อจริงสักนิดนึง
ครับผม สมพงษ์บุญกุ้มครับ
หรือ
อาชีเสียงหล่อ
อาชีเสียงหล่อเลย
ใช่
โอ้เสียงหล่อแบบนี้เลย
เสียใจด้วยนะเชาๆนะ
ไม่เป็นไรครับอา
ผิดไปแต้มเดียว งวดหน้าเอาใหม่ ไม่เป็นไร
มาถามอาชีดีกว่า เรียกว่าเข้ามาเริ่มเล่นตลกได้ยังไง
มันเป็นเรื่องตำนานที่ยาวนานมากนะพี่เอ ผมจำได้ว่าผมมาจากที่อู่ฮั่นเนี่ย
โอ้ อย่ามาจากตรงนั้นมาอยู่ในเมืองไทยเลยดีกว่าเอาสั้นๆ
ห้องกักเลยดีกว่า
นี่
มาจากอู่ฮั่นเนี่ย
อ๋อมีพ็อป
ผมให้จากอู่ฮั่น จำความได้ว่ารู้สึกจะเป็นบอยมาก่อนนะ
เป็นฮะ
บอยเป็นบอย
บอย
อ๋อ
เราก็นึกว่าเป็นบอยอะไรเป็นบอยมาก่อน
เป็นบอย
พนักงานบริการ
ใช่ครับ
ยังไงนะ
เด็กห้องน้ำบีบนวด10 20 30 40 10 20 30 40อยากจะถามคุณพี่คนดีอยากจะถามคุณพี่คนดีว่าชื่อนี้พี่จะให้กี่สิบ
ขอโทษทีวันนี้มี5 บาท แล้วยังไงต่อหลังจากนั้นไง
ผกผันมาเป็นตลกเริ่มเข้าคาเฟ่ รู้สึกว่ามัน มีความสุขในการเล่นตลกมากเลย
ครับ
จริงๆแล้วชอบร้องเพลง แล้วไม่เกี่ยวตลกไม่เกี่ยวกันเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ชีวิตมันแบบกลับไปกลับมาพลิกไปพลิกมาแต่ก็พูดเปลี่ยนแค่นั้นแหละ
ครับ
อยู่ได้ ทุกวันนี้ก็เลยใช้
แล้วตอนขึ้นไปเล่นตลกเรา character แบบนี้เลยไหมเสียงหล่ออย่างนี้เลยป่ะ
เมื่อก่อนไม่รู้เรื่องหรอก คำว่าตลกก็ไม่รู้ว่าเล่นแบบไหนด้วย จำเขามารุ่นพี่จำคณะ เชิญยิ้มจำคณะอาจารย์เด๋อดอกสะเดาจำเขามาเล่นก่อน
ครับแล้วเรามาค้นพบตัวเองแบบนี้ได้
ค้นพบตัวเองได้ก็ อีตอนที่ว่า เสียงหล่อไง นึกได้ว่าไอ้นี่มันน่าจะ มันไม่เหมือนใครหนังจีนที่มันตลับอะแควกแควกแควกอะ ชอบก็เลยเอาเสียงเพลงมาเล่นตลกเฮ้ยมันเข้ากับใบหน้าผมพอดีเลย
อ๋อ เล่นมุกตอนที่เราค้นพบตัวเองเลยเสียงหล่อ
อ้าวแน่นอน ฉันรู้ว่าแกหักหลังฉัน
นั่นนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้อยู่ทางนี้ทางนี้
<laughs> อาฟู แกหักหลังฉัน แกกับฉันเป็นเพื่อนรักมานานแสนนาน แกอยู่กับโจใช่ไหม แกหักหลังฉัน แกก็วัดไหลเท้ากับฉันงั้นเหรอฮะ
อาเฉียงอาเฉียง แกรู้ความรักของฉันแล้ว แกต้องโดนยิงเปี้ยง
ยิงที่ไหน
ยิงขา
ผมก็นึกว่ายิงเป้า ยิงขายิงขาใช่ไหม
ยิงขา
เอายิงขายิงขาอ่ะพี่ ยิงขาผมยิงแบบสโลว์พี่ยิงแบบเจ้าพ่อ เนี่ย ไม่เชื่อ พี่เอก
ฮะ ชอบอ่ะ
ลูกชาแหละ
และอาฉีต้องมีแบบคำแบบ signature เลยที่แบบอุทานเลย
ใช่ บักส้มจริงเลย มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นไม่รู้นะผมก็ด่าไปก่อนแล้ว บักส้มจริงเลยแต่แบบนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้นี่อาฉีเสียงหล่อนี่แบบเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์จริงๆ
ครับ
นะครับแล้วก็เรียกว่าทำให้เรามีความสุขกับมุกต่างๆที่อาฉีหามาปัจจุบันตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้มีละครอยู่2เรื่องมีธิดาวานอนของช่องเจ็ดนี่แหละ
ครับ
ครับผมแล้วก็มีอิตลาดบังเอิญรัก ครับผมของช่องเจ็ดเหมือนกันนะครับก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆบ้างอยู่บ้านก็เลี้ยงสุนัข ดูหมา
ครับ
ครับแล้วก็ดูเมีย
ดูอะไรมากกว่ากันฮะ
ดูเมียมากกว่าครับ
เอาล่ะก็ติดตามผลงานของอาฉีกันได้แล้ววันนี้ขอบคุณที่มาร่วมรายการกับเรานะครับ
ยินดีอย่างยิ่งเลยครับผม
ขอบคุณอาฉีเสียงหล่อด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี